สำหรับใครที่กำลังลังเลและหาข้อมูลในการตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะเลือกซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าดี หรือจะเลือกซื้อเป็นจักรยานไฟฟ้าดีนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้ให้ได้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ก่อนอื่นเรามาที่ตัวนี้ก่อนนะครับนี่สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับรุ่น EM1 นะครับก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ลักษณะที่แบบเรา สามารถยืนได้นะครับแล้วก็พุ่งตัวไปข้างหน้าเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นแบบไหนครับ การใช้งานครับก็ง่ายๆเลยสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะเราก็คือทำการ ไถรถเนี่ยให้มีความเร็วสักช่วงหนึ่งแล้วเราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับซึ่งปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มทำความเร็วนะครับ ฉะนั้นถ้าการกดที่ปุ่มนี้อย่างเดียวนะครับอย่างเงี้ย รถก็ไม่ได้วิ่งไปนะครับมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเพราะยังไม่ได้เกิดขึ้นความเร็วอะไรนะครับทีนี้พอรู้คร่าวๆของการทำงานของมันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานเมนูต่างๆของมันเลยนะครับว่าทำงานเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม power นะครับสำหรับกดเปิดปิดซึ่งเรากดค้างไว้ประมาณ3วินาที ก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมาตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มผมเรียกว่าเป็นปุ่มโหมดแล้วกันนะครับทางด้านบนนี้เป็นปุ่มโหมดเพื่อกดนะครับให้เปลี่ยนโหมดว่าโหมดการวิ่งนะครับ speed มี3โหมดนะครับโหมดแรกก็คือแบบไม่มีตัว D นะครับไม่มีตัว D เนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณสูงสุด10กิโลนะครับกดโหมดอีกทีนึงนะครับแล้วเป็นปุ่ม D สีน้ำเงินเนี่ยตัวนี้จะวิ่งที่ความเร็ว16กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่พอเรากดไปอีกทีนึง ก็จะเป็นตัว D สีแดงนะครับซึ่งทำความเร็วได้สูงสุด25กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็เป็นการปรับแล้วก็หน้าจอเนี่ยก็จะมีการแสดงความเร็วนะครับแล้วก็จำนวนแบตเตอรี่นะครับความจุแบตเตอรี่มีเต็มสุดคือ5ขีดนะครับแล้วมาทางด้านตรงนี้นะครับเบรกจะอยู่ทางด้านซ้ายมือก็เป็นแบบดิสเบรกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวกระดิ่งนะครับ ใช้งานง่ายมากเลยกระดิ่งนะครับ เป็นแบบว่า ปล่อยมือได้นี่เห็นไหมครับแล้วมาในส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นที่แขวนของครับสมมุติเรามีถุงมีอะไรเราก็แขวนตรงนี้ได้ แล้วก็ทางด้านตรงนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ซึ่งเราสามารถเปิดขึ้นมาได้ ตรงนี้นะครับฝาออกมาแล้วเราก็สามารถดึง แบตเตอรี่ออกมาได้นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ก็จะแท่งประมาณนี้เลยนะครับซึ่งถ้าใครไม่พอนะครับสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับใครจะแบกใส่เป้ไป นะครับไว้ไปเติมพลังงานต่อได้นะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะชาร์จได้ทั้งชาร์จที่ตรงกับเครื่องนะครับหรือว่าสามารถชาร์จได้ที่แบตเตอรี่ของมันเองเลยก็ได้นะครับ นอกจากการชาร์จที่ตัวแบตเตอรี่แล้วนะครับเราสามารถชาร์จตรงหัวจุกตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบตเตอรี่เพื่อสามารถเสียบชาร์จตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับชาร์จได้ที่ตัวเครื่องเลยหรือว่าจะชาร์จที่ตัวแบตเตอรี่ก็ได้แต่ถ้าชาร์จที่ตัวเครื่องนะครับก็ต้องเปิดรถทิ้งไว้ด้วยนะครับแล้วในส่วนของตัวรถเนี่ยนะครับก็จะมี ขาตั้งให้นะครับ ซึ่งพับเก็บแบบดีมากเลยนะครับ แบบขาตั้งเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ สามารถตั้งได้แล้วก็พับเก็บแบบนี้ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นระบบดิสเบรก ตรงนี้นะครับเวลาเราเบรกก็เป็นระบบดิสเบรกตรงนี้คือแบบค่อนข้างเบรกดีมากเลยนะครับ และในจุดจุดหนึ่งที่แบบ safety มากๆเลยก็คือว่า กรณีที่เราเปิดเครื่องอยู่แล้วนะครับ แล้วเราเบรกนะครับ ไฟเบรกจะขึ้นกระพริบนะครับ เราเบรกกดเบรกปุ๊บนะครับ ไฟเบรกก็จะขึ้นกระพริบเลยนะครับ อันนี้คือแบบก็ดีมากๆเวลาขับขี่แบบตามถนนธรรมดา แล้วถ้าใครที่สงสัยอยู่ว่าเวลาขับขี่แบบแสงไม่พอเนี่ยจะทำยังไงนะครับ เราเนี่ยสามารถกดที่ปุ่มโหมดตรงนี้นะครับสองทีไฟก็จะเปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าไฟเนี่ยเปิดนะครับ แล้วก็ไฟด้านท้ายรถนะครับ ก็จะติดเหมือนกันเห็นไหมครับ จะเปิดทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังเลย แต่กรณีที่เราเปิดไฟแบบเนี้ยแล้ว กดเบรกนะครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับ นี่คือเป็นฟังก์ชันการทำงานของเครื่องตัวนี้เลยนะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า EM1 นะครับ และช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็กันน้ำนะครับ มีมาตรฐาน IP54 นะครับ ซึ่งสามารถลุยน้ำได้เนี่ยประมาณ 20 เซนติเมตรเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแบบเจอแอ่งน้ำแล้วเราจะมีปัญหาสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ และส่วนเรื่องของ performance ของตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำหนักโดยรวมนะครับ 12.5 กิโลนะครับ และก็มีกำลังมอเตอร์ที่ 350 วัตต์นะครับ แล้วก็วงล้อเนี่ยคือ 8.5 นิ้วนะครับ ต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งเนี่ยเราสามารถขับขี่เนี่ยได้ประมาณ 25 กิโลเมตรเลยนะครับ ก็ประมาณขี่จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ไปกับมอเกษตรได้เลยนะครับ และอีกทั้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยขึ้นรถไฟฟ้า BTS ได้เลยนะครับ โดยการสามารถพับเก็บได้นะครับ เราจะพับเก็บตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนเข็มขัดล็อกตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดึงสลักออกมานะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวเครื่องก็จะสามารถพับเก็บมาได้ แล้วตรงนี้นะครับ ล็อกกับตัวที่เกี่ยวตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาล็อก จากนั้นเราก็สามารถ ขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ จะพับเดินทางไปตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือสะดวกสบายมากเลย หรือถ้าใครแบบรู้สึกว่า แบบจะยกแล้วจะไม่เมื่อยนะครับ ก็เอาล้อดันไว้ตรงนี้เราก็ สามารถ เดินทางได้เลยนี่ สบายๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบแบบการเดินทางแบบยืนแบบนี้นะครับ เพื่อจะ movement ไปในที่ต่างๆเนี่ยก็สะดวกนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบการยืนนะครับ ชอบ feel แบบการนั่งแบบนี้นะครับ ก็ต้องมาดูที่จักรยานไฟฟ้า EM2 นะครับ ตัวนี้เอาง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นจักรยาน 1 คันนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าด้านหลังของเขานะครับ จะมีแบตเตอรี่นะครับ ติดอยู่ที่ตรงนี้นะครับนั้นเนี่ยการเปิดปิดนะครับเราก็สามารถกดที่ตัว power ค้างนะครับ เพื่อให้ ไฟติดขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถกดเช็คแบตเตอรี่ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ้ยอย่างนี้ ก็มีคนถอดแบตเตอรี่ไปเราไปได้สิ ถ้าเราจอดทิ้งไว้นะครับ ตัวนี้เขาจะมีกุญแจมาให้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถล็อกปลดกุญแจได้เพื่อจะดึงตัว แบตเตอรี่ออกมา แบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เอาถอดไปชาร์จได้เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องชาร์จตอนที่อยู่กับรถนะครับฉะนั้นเนี่ยเราใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับแล้วก็ เก็บกุญแจได้เลย ก็จะไม่มีใครสามารถดึงแบตเตอรี่เราไปได้แต่สามารถยกรถเราไปได้เท่านั้นเองนะครับทีนี้มาดูการทำงานของจักรยานตัวนี้นะครับจักรยานตัวนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆเหมือนจักรยานทั่วๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสะท้อนแสงนะครับด้านหลังซ้ายขวาตรงนี้มีหมดเลยนะครับแล้วก็ มีโซ่จักรยานนะครับแล้วก็มีเบรกซึ่งเบรกนะครับก็จะเป็นเบรกแบบจักรยานทั่วไปนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเราก็สามารถปรับแฮนด์ได้นะครับว่าเราจะต้องการยังไงนะครับถามว่ามันจะเป็นจักรยานไฟฟ้าได้ยังไงนะครับเราก็ต้องเปิดแบตเตอรี่ด้านหลังก่อนพอเปิดแบตเตอรี่ด้านหลังแล้วนะครับการใช้ง่ายๆเลยครับก็จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับเรากด power หนึ่งที ก็จะขึ้นหน้าจอนะครับซึ่งแสดงสถานะของแบตเตอรี่จากนั้นเนี่ย การใช้งานเนี่ยคุณสามารถปั่นเป็นปกติได้เลยนะครับหรือจะทำการบิดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงแฮนด์ด้านขวาเนี่ยคุณสามารถบิดตรงนี้ได้เลยในขณะ บิดไปปุ๊บเนี่ยรถก็จะพุ่งแล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลองบิดให้ดูนะครับเรายกฐานมาปุ๊บเราบิดทีนึง เห็นไหมครับ ผมบิดแค่นี้ล้อข้างหลังเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะทำงาน ฉะนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ต้องปั่นเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาดูนะครับผมไม่ต้องยกขาเลยครับไม่ต้องปั่นอะไรเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็จะช่วยให้เราเนี่ย ไม่ต้องปั่นก็ได้นะครับแต่ถ้าจะปั่นนะครับโดยที่ไม่ต้องบิดตรงนี้นะครับการปั่นเนี่ยมันก็จะช่วยให้มอเตอร์เนี่ยพุ่งมากขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวลองดูนะผมจะลอง แบบปั่นให้ดูนะครับ คือตรงจุดนี้นะครับก็อธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงมันก็เหมือนกับประมาณว่าเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับ แบบปั่นไปนิดเดียวอ่ะรถมันส่งให้แบบมอเตอร์เนี่ยตรงนี้นะครับมันก็จะส่งให้เราไปแบบพุ่งไปเลยอ่ะคือแทบไม่ต้องใช้แรงในการปั่นมากเลยครับถ้าเกิดใช้โหมดที่เราใช้พลังงาน ไฟฟ้านะครับก็คือ เอาง่ายๆว่าช่วยคุณปั่นประมาณ 5-10 เท่าเลยคุณใช้แรงแค่นิดเดียวมันก็จะอัพแรงให้คุณไปอีก10 เท่านะครับก็คุณก็ไม่ต้องเหนื่อยเลยนะครับแต่ข้อดีของจักรยานไฟฟ้านะครับก็คือว่ากรณีที่แบตหมดใช่ไหมครับเราก็ยังสามารถปั่นต่อไปได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนเสมือนจักรยานทั่วไปส่วน EM1 นะครับถ้าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าแบตเตอรี่หมดอ่ะก็ทำได้อย่างเดียวคือไถไปเรื่อยๆนะครับก็จะใช้ไฟฟ้าไม่ได้แล้วนะครับซึ่งก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ2ปุ่มนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะทำการเปิดไฟ นะครับจะเห็นว่านี่เปิดไฟตรงนี้แล้วนะครับ แต่ไม่มีไฟหลังนะครับเราเปิดไฟตรงนี้สามารถเปิดปิดไฟได้ ตัวไฟนี้ก็เราสามารถปรับองศาของเราได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่มแตรนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือ โดยรวมของจักรยานตัวนี้นะครับเช่นกันครับพลังงานของตัวจักรยานตัวนี้ก็พาให้เราไปได้ 20-25 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับการใช้งานการปั่นตัวนี้นะครับผมก็มองว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับเพราะว่าไม่ต้องเรียนรู้เมนูอะไรมากมายเลยนะครับเพียงแต่ว่ากดปุ่มทีเดียวแล้วก็บิดหรือจะปั่นเท่านั้นเองนะครับใช้งานง่ายๆแต่ตัวนี้ก็พับได้นะครับซึ่งถ้าเวลาพับเนี่ยเราก็จะขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับหรือยกขึ้นท้ายรถนะครับเพื่อจะไปเที่ยวไปต่างจังหวัดได้เลยนะครับการ ถอดของตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงคอเนี่ยจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เราก็ดัน ตัวล็อกออกนะครับเพื่อจะปลดล็อก นะครับ นี่ครับเราปลดล็อกคอง่ายๆเลยพับไปนะครับจากนั้นบริเวณ body นะครับตรงกลางของเครื่องจักรยานนี้นะครับเราก็สามารถ ปลดล็อกได้ปลดล็อกเสร็จแล้วเราก็ทำการดึง นะครับดึงสลักมันออกแล้วก็พับ ได้เลยนะครับและตัวจักรยานเนี่ยเขาตั้งได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขามี ฐานอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถพับได้ นะครับตัวที่เหยียบเนี่ยครับทั้งสองซ้ายขวาเนี่ย การพับนะครับก็ ง่ายๆเลยดันเข้าไปนะครับแล้วก็ ดันอย่างนี้ มันก็จะสามารถ พับเก็บได้แล้วนะครับ แล้วกรณีที่จะขึ้นรถไฟฟ้านะครับคุณก็สามารถ เดิน ลากแบบนี้ไปได้เลย หรือจะยกขึ้นรถแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบกลับก่อนนะครับ ปุ๊บเรียบร้อย เร็วไหมครับ แค่นี้เองนะครับก็สามารถ เดินทางต่อได้แล้ว และส่วนตัวเบาะนะครับก็เหมือนจักรยานทั่วไปเราก็สามารถปรับขึ้นปรับลงปรับเบาะได้นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบสำหรับจักรยานตัวนี้ก็คือว่าเขามีเหมือนประมาณว่าเป็นระบบโช้คนะครับอยู่ตรงเบาะนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบ ว่าไม่กระแทกมากมีการ soft นะครับอันนี้ก็คือชอบของระบบของจักรยานตัวนี้นะครับแต่พอส่วนของ ตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันไม่มีระบบโช้คอ่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขับขี่บนพื้นเรียบๆเนี่ยมันก็ดีครับแต่พอเจอพื้นที่แบบว่าไม่เรียบอ่ะมันก็ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่ามันค่อนข้างกระแทกฝ่าเท้านิดหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ย feeling แตกต่างกันครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะเลือกซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้า นะครับสักตัวหนึ่งนะครับหรืออยากจะซื้อจักรยานไฟฟ้านะครับเรากำลังหาข้อมูลที่กำลังเปรียบเทียบอยู่นะครับวันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยแล้วถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้าตัวอื่นๆมาแนะนำนะครับไงคอมเมนต์มาบอกด้านล่างหรือทักไปที่เฟซ Facebook ได้ด้วยนะครับและอยากให้WhereIsSara ในช่วงสาระรีวิวเราไปรีวิวอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับและคลิปนี้ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับสาระรีวิวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ